ส่วนคนนี้ครับนี่ โยฮัน
ซาโก้
นักบิดเฟรนช์จอมตีลังกา
ครับ ได้แชมป์จากกระโดด จากกองยาง backflip สู่กองกรวด ตามสไตล์ซาโก้
ครับ ซาโก้เนี่ย คุณมองเขายังไงบ้างครับ
ครับ ก็เป็นนักบิดฝีมือดีคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งศักยภาพในตัวมีอยู่แล้วครับ
มีสูงนะ
ดูใช่ดูได้จากประสบการณ์จากเวทีตั้งแต่ไต่ขึ้นมาครับ
อืม
แล้วก็ขยับมา Premier Class บางสนามไปได้แบบ มีลุ้นนะได้ดีเลยใช่ครับแต่บางสนามก็
ลุ้นแชมป์ลุ้นแชมป์
ไม่เห็นเลยก็มีนะ
อืม
ครับนั่นแหละคือหมายความว่าเขายังไม่นิ่ง
เออ
อ่าฟอร์มยังไม่นิ่งพอ
ครับ
ครับ
ซาโก้ แจ้งเกิดด้วยการเป็นแชมป์โลกโมโตทูสองปีติดต่อกัน
ครับ
ก่อนที่จะขึ้นมาได้สัญญาจาก Tech ทรี
อืม
นะครับได้บิด เอ็ม วันแล้วก็ในปีนั้นเนี่ยโอ้โห
อ่าฮะ
สองปีของเขาเนี่ยสร้างปัญหาให้นักแข่งในแถวหน้ามากมายเลยนะ
ใช่ สร้างปัญหาทีมโรงงานด้วยฟอร์มขนาดนี้
ใช่ครับคือฟอร์มดี
<laughs> ใช่ครับ
ฟอร์มดีมาก ได้สตาร์ทแถวหน้าด้วยตั้งแต่ปีแรก
ครับ
แต่ปัญหาของซาโก้คือ ด้วยสไตล์การขี่ที่บุ่มบ่าม
อืม
ไม่ละเอียด
ครับ
คือ โดนโดนนักแข่งด้วยกันเนี่ยออกมา วิจารณ์
อืม
สไตล์การขี่ของเขาเยอะ
ครับ
ว่ามันอันตรายเกินไป
อ่า
ลอสซี่ก็ก็วิจารณ์
ก็เขาโดนด้วยเนี่ย <laughs> ลอสซี่
ลอสซี่ก็โดนเบียดออกไป
ครับ
สองสามครั้งเนาะที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือที่ออสติน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ บีอาร์เอสเองก็ก็โดน นะครับอีกคนหนึ่งที่วิจารณ์หนักๆเลยก็คือฮอร์เก้โรเลนโซ
อืม
ก็บอกว่าเอ้ย โยฮันนี่มันแข่ง MotoGP นะเว้ยรถมันเร็วขนาดนี้มันไม่ได้
ครับ
คุณจะมาขี่เหมือนการเล่นเกม PlayStation ไม่ได้
อืมก็หมังไปหลายคนนะซาโก้เนี่ย
ใช่
ช็อตที่จำได้ก็นั่นแหละฮะเหมือน ทรานส์ฟอร์เมอร์เลย ที่รถบินข้ามเบียเลสลอสซี่
ปีที่แล้วไง
ใช่ครับ
เอมิเลียโรมันยากลางปี
โอ้โหอันนั้น ผลงานซาโก้เลย
โอ้โหนั่นน่ากลัวจริงๆนะ
ใช่
คือถ้าชิ้นส่วนมาลอยมาปุ๊บแล้วกระแทกเข้าไปที่ ศีรษะใครสักคนหนึ่งอะตรงนั้นอะ
มันไม่ใช่ชิ้นส่วนนะครับมันมาทั้งคันเลยเนี่ยฮะมันดีดข้ามไปทั้งคันเนี่ยฮะ
แต่ใจจังหวะนั้นน่ากลัวจริง
ใช่ครับ
ถือเป็นแบบ จังหวะแห่งปีเลยแหละ
อืม
ที่หลายๆคนเองก็บอกว่าโอ้ อะไรมันจะขนาดนั้น
ครับก็โดนวิจารณ์หนักเลยนะ
อืม
ใช่
จังหวะนั้นเขาก็เหมือนไปไล่บี้แซงแซงมอร์บิเดลลี่นะ
ครับ
แล้วก็พอขึ้นนำได้เนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดแรง
อืม
tow ก็คืออ่า slipstream ตรงนั้นน่ะมันมันก็เปิดใช่ไหม
ครับ อืม
แล้วรถของฟานเชสอ่าฟังโกมอร์บิเดลลี่เอง
ครับ
ก็ถูกลมดูดเข้าไป
อืม
แล้วซาโก้ดันไปเบรก
ครับ
แต่เบรกนิดนึงอ่ะมอร์บิเดลลี่เบรกไม่ทัน
ไม่ทัน
เพราะว่ารถมันดูดไปแล้วก็บึ้มเข้าไป
ใช่ ครับ แล้วนั่นแหละกระเด็น
อืม
ข้ามไปอยู่นี่ระหว่างเข้าโค้งทางนู้นเลย
ชนฝั่งขวา
ครับ
รถกระเด็นมาข้าม track มาฝั่งซ้าย
ส่งผลให้ต้องปรับสนามตรงนั้น
ใช่
ครับกันไว้
ก็แก้ไขเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เออ ก็ แต่ซาโก้เองผมผมเชื่อนะว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย
ครับ
พอเขาย้ายมาร่วมกับพรามักเนี่ย
อ่ะฮะ
สไตล์ของเขาที่ยังคงดุดันอยู่ มันจะยังอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่เขาจะขี่ละเอียดละออขึ้น
อืม จากประสบการณ์
อืม
ด้วยอายุอานามวัยเก็บเกี่ยวมาเนี้ยมันน่าจะส่งผลกับเขาบ้างแหละ
ใช่
ครับ
ที่สำคัญคือโดนด่ามาเยอะ
<laughs> แต่สไตล์การขี่นั่นแหละฮะมันก็ของใครของมันอยู่แล้วนะ
อ่า
ครับให้เปลี่ยนก็คงยาก
ก็ใช่แล้ว
แต่ถ้าให้นิ่งขึ้นอ่ะเป็นไปได้
อืม
ครับ
แต่ผมมองว่าเหมือนเหมือนตัวเขาเองเนี่ย พอเขาอยู่ในทีมทีมเล็กใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า อยู่อวินเทียเนี่ย รถแข่งที่เขาใช้คือรถแข่งปี
อืม
สองพันสิบเก้า
ครับ
ในปีที่แล้วนะ
ครับ
ก็เป็น full option จากดูคาติ
อือฮึ
แต่ตัวเขาเองเขาเหมือนแบบเขารู้สึกอะว่ารถเองมันมันมันไปไม่สุดเหมือนเหมือนรถแข่งดูคาติคันอื่นๆ
อืม
เขาก็เลยต้องต้องบวกความบ้าเข้าไป
ครับก็ใช้
บวกการขี่แบบเกิน limit อะไรเงี้ยเข้าไปเพื่อให้รถมันมันเบ่งขึ้นไปสูงขึ้น
อ่า พอรถมันได้แค่นั้นแล้วที่เหลือก็ต้องใช้ทักษะของตัวเองใช้ความเสี่ยงอะไรก็ว่าไปจะยกลึกหรือยังไง
อืม ครับ
ก็ว่ากันไป
ทีนี้มาดูผลงานของซาโก้บ้างปีที่แล้วคุณเกต
ครับ อือฮึ
ปีที่แล้วใครไปเชื่อ ก่อนหน้าที่จะย้ายมาร่วมงานกับดูคาติเนี่ย
ครับ
คือสัญญาของซาโก้เองเนี่ยต้องบอกว่าเขาเซ็นสัญญากับดูคาตินะครับ ไม่ได้เซ็นสัญญาตรงกับวินเทีย
อืม
เซ็นสัญญากับดูคาติเป็นนักบิดสังกัดโรงงานดูคาติ
ครับ
แล้วซาโก้เองก็ถูกดูคาติยัดลงไปให้ขี่ให้กับอวินเทีย
พื้นที่เพราะว่าดูคาติก็มี big name อยู่แล้วเปโดชี่โดวิ
ใช่ในปีที่แล้วแต่เขาก็พ่วงด้วยสัญญาที่บอกว่าโอกาสในการขึ้นสู่ทีมโรงงานในอนาคต
กับ อืม
หรือโอกาสในการขึ้นสู่ทีมกลางอย่างพรามัก
ครับ
นะครับแล้วซาโก้เองก็ต้องการพิสูจน์ตัวเอง แต่ก่อนมาเนี่ยซาโก้กังวลมาก
อือฮึ
เขากลัวว่าไอ้ตัว จี พี สิบเก้า เนี่ยของดูคาติมันจะ มันไม่ดีอ่ะ
ครับ
กลัวมันจะไม่ดี ทีมก็เอาละทีมก็ให้คำมั่นสัญญาว่า คุณไม่ต้องห่วงเราจัดให้คุณเต็มที่
อืม
เออแล้วพอมาครับ พรามักที่จากเดิม ใช้บริการของเอ่อทางด้านของ คาเรลอับราฮัม
ครับ
อับราฮัมก็จบกันไปแบบหมางๆนะ
<laughs>
แล้วก็อีกคนหนึ่งติโตลาบัต
ครับ
ซึ่งทั้งคู่อยู่มาเนี่ยยังไม่มีโพเดียมเลย
ฟอร์มเขาไม่โดดเด่นมันเรียกว่าไม่ได้ลุ้นเลยดีกว่า
ใช่
ครับคือกลางๆอ่ะทำได้ศักยภาพเขาได้แค่นั้นนะผมมองผมมองว่าอย่างนั้น
อืม นะครับก็กลายเป็นว่าซาโก้เองเนี่ย ปีที่แล้ว คว้าโพลให้กับทีม
อืม
ซึ่งเป็นโพลแรกเลยนะ
อืม
โพลประวัติศาสตร์ของพรามักเลย
ครับ
นะครับและก็ แถมขึ้นโพเดียมให้กับพรามักได้ด้วย
อืม
มันเป็นประวัติศาสตร์ของทีมเลยนะครับ
ครับ
และอีกอย่างที่มันแทบจะเป็นเป็นไปไม่ได้กับรถแข่งของพรามักดูคาติเนี่ย
อืม
ก็คือการทำ fastest lap ในการแข่งขัน
อืม
นี่คือสิ่งที่ โยฮันซาโก้ทำให้กับทีมได้
ครับ
ท้ายที่สุดเขาก็ได้รับความไว้วางใจ จากดูคาติครับ หลังจากที่ดูคาตินั้นประกาศว่า มิลเลอร์กับบัญญาย่าจะเป็นนักบิดทีมโรงงานสองคนใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
เขาก็เลยดันโยฮันซาโก้ขึ้นมาขี่พรามัก
ครับ
นะครับแล้วก็ ดึงตัวของฮอเก้มาตินขึ้นมาจับคู่ด้วย
คอที่มาตินครับ ซึ่งเขาก็ได้ใช้รถสเปคใหม่ทั้งสี่คันนะปีนี้
ใช่ใช่
ครับ
นั่นแหละครับแล้ว ผมอยากให้ดูตัวเลขในปีที่ผ่านมานะครับปีที่แล้วเนี่ยนักบิดทีมโรงงานของดูคาติเนี่ยอันเดียโดวิโซโซคว้าแชมป์ในหนึ่งครั้ง
อืม ครับ
ที่เคเลส ดานิโลเปรุชีก็ได้หนึ่งครั้งที่ออสเตรีย
อืม
นะครับแล้วอีกเออ เออขออภัย โดวิโซโซเนี่ยได้แชมป์ที่ออสเตรีย
อ่า
นะครับส่วนเปรุชีได้แชมป์ที่ฝรั่งเศส
อ่าเลยมอง
ใช่ครับแต่ว่า
ครับ
โพเดียมอีกครั้งหนึ่งอ่ะเป็นสนามแรกที่โดวิโซโซทำได้
อือฮึ
นะครับเขารวมกันเนี่ยโพเดียมได้แค่สามครั้งเองนะ
อืม
นักแข่งทีมโรงงานดูคาตินะถ้าเกิดเรามานั่งดูดีๆอ่ะ
อืม
เรื่องของสถิติแล้วกลายเป็นว่าแจ็คมิลเลอร์ <laughs> แจ็คมิลเลอร์กับบัญญาย่าครับปีที่แล้วเนี่ยโอกาสป้วนเปี้ยนแถวหน้าเยอะมาก
ครับ
มิลเลอร์ขึ้นโพเดียมได้สี่ครั้ง
อืม
นะครับแล้วก็บัญญาย่าเองได้หนึ่งครั้ง
อืม
แล้วพวกเขาทั้งสองคนก็มีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์
ครับ
ลุ้นแชมป์ในสนามต่างๆด้วย
อืม
ถ้าไม่ดวงแตกนะครับปัญหาเทคนิค
อ่าฮะ
ที่เกิดกับแจ็คกับบัญญาย่าด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ทำพลาดเองเนี่ย
อืม
จะสังเกตได้เลยว่านี่คือปัจจัยว่าทำไมทีมโรงงานถึงตัดสินใจเซ็นสัญญาแจ็คมิลเลอร์แล้วก็บัญญาย่าขึ้นขึ้นมาสู่ทีมใหญ่
ผลงานเด่นกว่าชัดเจนเลยครับ
ใช่ คือหลายคนอาจจะไม่ได้มองนะ อาจจะบอกว่า เอ้า โดวิโซโซ่ล่ะ
อืม
โอเค โดวิโซโซ่อาจจะเป็นเขาคือนักบิด big name
ครับ
แต่แต่ปัญหาคือปีที่แล้ว โดวิโซโซ่ไม่โดดเด่นเลย ส
เออ
สตาร์ทอยู่ grid start ออกละออกสตาร์ทหลัง top สิบ เนี่ยบ่อยมาก
ว่าเรื่องปัญหาในทีมด้วยแหละ จะส่งผลต่อฟอร์มของเขา
อืม
ครับ
คุณเก๊จะบอกว่ามันก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ก็มีส่วน
อืม
สัญญามันไม่ลงตัวสักทีนะ
อ่าใช่
จนโดวิโซโซเนี่ยตัดสินใจ ไม่ต่อสัญญากับทีมเพื่อที่จะโฟกัสกับเส้นทาง
อ่ะ ก็ ทีมก็ดึงแล้วดึงอีกโดวิก็แทงไปหลายทีก็ไม่มีอะไรสักทีว่าจะเอายังไงกับชีวิตอะไรเงี้ยฮะ
เออ
มันก็ส่งผมนะผมว่า
แต่พวก
มันมัน
อ่า
นั่นแหละฮะมันก็ทำให้ผลงานในสนามมัน ไม่ได้น่าพิสมัยเท่าไหร่
อืม
ครับ
มันก็ ก็เลยกลายเป็นจุดแตกหักของทีมเนาะ
ครับ
เออ แล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันมันก็เลยทำให้หลายฝ่ายนะครับ เชื่อว่า ด้วย packaging แพ็กเกจเดิม ของรถแข่ง
อืม
ดูคาติเนี่ย
ครับ
นะครับดูคาติในปี สองพันยี่สิบ กับการต่อยอดในการพัฒนานะครับ ร่วมกับนักบิดทีมโรงงาน
อืม
ที่สร้างผลงานดีเหลือเกินจากปีที่แล้ว
ครับ
นั่นก็คือมิลเลอร์ และก็
ฟรานซิสโกบัญญาญา
ทางด้านของบันอ่าใช่ครับบัญญาย่า
ครับ
มันน่าจะทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมา สร้างภารกิจในการลุ้นแชมป์โลกได้มาก
อืม
อย่างมากเลย ถึงขนาดที่จีจี้ดาลินยาซึ่งเป็นทีม boss ของพวกเขาเนี่ยก็บอกว่า เขาเชื่อนะว่าดูคาติในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีโอกาสสู้เพื่อแชมป์โลกได้
ครับ อืม
คือเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าจะเป็นแชมป์โลก แต่คือ คือในมุมของของทีมเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขาน่าจะมีศักยภาพเพียงพอที่จะต่อสู้
ครับ
fight for world title
มันเป็นปกตินะคนเป็นทีมบอสเลยจะแบบทีมเราไม่มีอะไรลุ้นหรอก
อืม
มันก็ไม่ใช่ไง
เออ
ครับเขาก็ต้องแบบสร้าง สร้างพลังสร้างแบบ เรียกว่าอะไรล่ะ ให้ให้ทัศนทัศนคติที่ดีของทีมอะครับ
จิตวิทยา
อ่าให้มันไปในทางที่บวกไว้ก่อน
อืม
ก่อนเริ่มฤดูกาล
ครับ
ครับ
เอาล่ะทีนี้มาดู มิลเลอร์อ่าขอไปครับซาโก้ว่าความคาดหวังแล้วก็แนวทางของเขาสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำเนี่ย
ครับ
ซาโก้เองก็บอกว่าเขาเห็นสิ่งที่แจ็คมิลเลอร์ทำได้กับพรามักในปี สองพันยี่สิบ
อืม
นั่นก็คือ แจ็คเนี่ยใช้รถพามักต่อสู้ในการลุ้นโพเดียม
ครับ
ได้หลายสนามเลย
อือฮึ
แถมมีโอกาสที่จะสู้เพื่อชัยชนะด้วย
ครับ
นะครับซาโก้ก็บอกว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาได้เรียนรู้จากรถแข่งดูคาติมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถสร้างผลงานที่ดีได้ที่ดีได้นะครับ แต่มันก็ยังไม่เพียงพอโดยเฉพาะเรื่องของอ่าความคงเส้นคงวา
ครับ
หรือหรือเรื่องอ่าหรือถ้าเกิดเป็นคำภาษาอังกฤษก็คือ con อ่า constant แล้วแล้วทีนี้พอเขายืนระยะไม่อยู่
อือฮึ
นะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็พยายามมองแนวทางการทำงานของแจ็คมิลเลอร์ที่ขี่รถดูคาติ
ครับ
ว่ามันจะทำยังไงให้รถเนี่ยมันยืนระยะอยู่
อืม
ในทุกๆสนาม
ครับ
จะขี่แบบไหนบริหารยางแบบไหน ใช้กำลังเครื่องยนต์ยังไง
อือฮึ
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้คือ เขาบอกว่าเขาเขาก็จะต้องสัมผัสให้ได้ก่อน เรียนรู้ให้ได้ก่อนว่าไอ้รถแข่งตัวใหม่ที่เขาจะได้ใช้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะออกมาแบบไหน
ครับก็ต้องดูว่าจะปรับตัวได้เข้ากับรถได้เร็วแค่ไหน
อืม
ครับที่เหลือก็อยู่ทางทีมแหละว่าจะ set up อะไรให้เข้าสไตล์การขี่ของซาโก้ได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ครับ
ซาโก้เองเนี่ยบอกว่าในปี สองพันยี่สิบ คือนักบิดหลายคนเนี่ยเริ่มมองเห็นชัยชนะนะ
อืม
โอกาสที่นักบิดที่ไม่คิดว่าจะมาเป็นแชมป์ได้ในแต่ละสนามเนี่ย
นะฮะ
ก็มาเป็นแชมป์แล้วนะครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็มีศักยภาพที่ใกล้เคียงกับนักบิดคนอื่นๆ
ครับ อืม
และถ้าเขาได้รถพรามักโอกาสของเขาในการที่จะคว้าชัยชนะได้ก็มี
ครับ
มิลเลอร์เขาเชื่ออย่างนั้นนะ ซึ่งเขาก็บอกว่าอ่าโอเค โอกาสที่สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นได้นะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันก็มันก็มีสูง
อือฮึ
เขาก็คาดหวังนะครับ มองไปถึงการลุ้นชัยชนะในแต่ละเรสด้วย
อืมเพราะฤดูกาลที่ผ่านมาก็นั่นแหละฮะการขาดหายไปของแชมป์โลกอย่างมาเกส
อืม
ทำให้นักบิดหลายๆคนสามารถขยับผลงานของตัวเองขึ้นไปถึงแชมป์ได้เลย
อืม
ครับก็เป็นปีที่สนุกซึ่งซาโก้เขาน่าจะมองตรงจุดนี้ครับว่าอย่างน้อยช่วงต้นฤดูกาลอ่ะยังไม่มีมาเกสแน่
เออ มันไม่มีใครมา dominate race อะเนาะ
ๆครับมันก็สร้างโอกาสสร้างแรงบวกให้กับนักบิดที่เหลือฮะ
อืม
ให้มันสู้เพื่อจะเป็นผู้ชนะฮะ
เออ ก็จริงมันก็เป็นแรงกระตุ้น
ใช่ครับ
เออ ก็ น่าจะมีโอกาสสูงสำหรับซาโก้นะ ผมมองว่าด้วยสไตล์ของเขาที่ดุดันแล้วก็มาขี่ให้กับพรามักเนี่ย
ครับ
โอกาสที่เขาจะพัฒนาแล้วก็ขี่ในอยู่ในกลุ่มหน้ามันก็มีเหมือนกัน
อืม
ขึ้นอยู่กับว่า จะไป ชนคนอื่น หรือจะไปล้ม
ครับ
ก่อนแล้วเจ็บแล้วรถพังอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งซาโก้เนี่ยต้องแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ให้ได้
ครับ
เขาเป็นคนที่ บางทีขี่จนแบบไม่รู้ limit ตัวเองอะ่ะ
อืม
ก็ต้องมาดูในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซาโก้จะรับหน้าที่เป็นแจ็คมิลเลอร์คนใหม่
ครับ อืม
แจ็คมิลเลอร์ก็ขึ้นไปเป็นหัวหอกของดูคาติร่วมกันกับทางด้านบัญญาย่านั่นเอง
ครับว่าปีนี้ซาโก้ทีมก็น่าจะเสิร์ฟอะไรเขาได้มากมากยิ่งขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา
อืม อืม
ครับ ซึ่งก็ส่งผล ต่อศักยภาพของทั้งรถ แล้วก็ตัวเองด้วย
ครับ
ครับ ก็น่าจะรีดรีดผลงานได้ดี ครับผม
อืม ก็ต้องดูนะ เพราะว่าล่าสุดซาโก้เองก็ได้ลงทดสอบด้วยนะครับที่
อืม เคเลส
เคเรสแต่ว่าก็ใช้
ครับ
รถแข่งที่ ที่เป็นรถซูเปอร์ไบค์
ครับ ก็เป็นรถ production
อืมเป็นดูคาติปานิกาเล่ลงไปขี่
ครับ
แต่ก็
ครับ
แต่ก็ได้ขี่แค่ใน track ที่เป็น track เปียก
อืม
อืม
จะเหมือนจับ feeling รถประมาณนั้น
ใช่ใช่เขาก็บอกว่าเออเขาเขาอยากที่จะเตรียมตัวให้มันพร้อมมากที่สุดก่อนที่การแข่งขันมันจะเริ่มต้นขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงของ Pre-season Test ที่จะมีขึ้นที่เอ่อกาตาร์
กาตาร์ครับ
มีเวลา ห้า วันนะ
อืม
ในการทดสอบ
สองวันครั้งหนึ่งแล้วก็สามวันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะ คุณเกรซมา
มาดูคอมเมนต์กันบ้างไหมฮะ
คอมเมนต์เพื่อนๆหน่อย
มากันเต็มครับวันนี้
ครับ